เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในดัมมี่แลนด์อีกเช่นเคยนะครับ ก็กับทุน 10 4M วันนี้นะฮะ ก็ผมไปนอกรอบมานะครับผม ก็ยังสภาพเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่มี กำไรให้เห็นเลยนะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้ <coughs> เราจะไปจัดกันในกิเลนแล้วกันทุกคนนะ ว่ามันจะ ดูดีไหมนะทุกคน ไปเดี๋ยว เราขยับเบ็ดกันสักนิดนึงนะครับผม ทุนประมาณนี้ก็สักแสนแล้วกันทุกคนไปเดี๋ยวเอาความเร็วสัก คูณ4ก็พอนะครับผมพอได้มองทันนะทุกคนนะไปเริ่มกันเลย นะครับผม โอ้โหมา3ตัวป่ะ โอ้ เฮ้ยเจจ่ายเปล่า เจมาดิเอาไว้ก่อนโอ้โห แสนนะ เฮ้ยกบจ่ายว่ะ10มาได้ไหม มันไม่มีตัวคูณนะทุกคนข้างนอกอะ ถ้ามีตัวคูณมาช่วยเนี่ยมันจะได้ดีนะเอ้ยเอาลุ้นว่ะเข้าเปล่าเข้าดิเฮ้ยเข้าเร็วนะ9หมุนคูณ2ทุกคน ไปดูซิว่าจะให้เราเท่าไหร่กับเป็น100,000นะครับ โอ้โห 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 เคได้ไหมโอ้โห 1M กว่าๆนะครับ ก็ถือว่า 10 เท่านะ10 เท่าจากเดิมพันนะครับ ไม่หวือหวายังไม่น่าตกใจนะทุกคน โอเคว่ะ ไงดี โอ้โห พอมันเข้าเร็วแล้วมันจะไม่ค่อยจ่ายแล้วทุกคนแล้วมันก็จะเข้ายากด้วยนะ รอบต่อไปอ่ะ ยังไม่มีให้ซื้อนะทุกคน ซื้อก็โอ้โห ไม่ต่างอะไรจาก เล่นปกติอ่ะทุกคนซื้อก็เหมือนเดิมนะ ใช้ทุนเยอะด้วยนะซื้อเนี่ย ใช้ทุนเยอะด้วยนะ แบบนี้จะมีโอกาสแบบว่าทำกำไรมากกว่านะสำหรับส่วนตัวผมนะ บางคนอาจจะซื้อแล้ว อาจจะเข้าดีก็ได้นะ สำหรับผมคิดว่าแม่งใช้ทุนเยอะว่ะ เออ โอ้ยยังไงเนี่ย ลดไปเยอะแล้วนะเนี่ย ลดไป 3M แล้วนะทุกคนนะ โห A ตัวเดียวก็ไม่ได้ น่าจะมีมาให้ตกใจสักนิดสักหน่อยก็ไม่นะ มาให้แบบว่า ลุ้นหน่อยดิ โห10รออยู่แท้ก็เปลี่ยนเป็นคิวทั้งนั้นอะ ยังไงดี เฮ้ยวาย2ตัวว่ะ มาอีกดิ กลับมาทุนเหมือนเดิมเอา <coughs> กลับมา 15M เหมือนเดิมทุกคน แล้วเราขยับเป็ดไปเป็น 200,000 ดีกว่านะ เฮ้ยเอาดิเข้าดิ โอ้ เข้าไปเนี่ยเป็ด 200,000 นะ รถไวมากเลยนะเป็ด 200,000 นะรถโคตรไวเลย โอ้โหเหลือ 9M แล้วว่ะ เพิ่มมา 10M เฮ้ยอย่างขอฟรีเกมอีกสักรอบได้ไหมอ่ะก่อนจะหมดตูดอ่ะ เออ10มาดิ สวยๆ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ จ่ายน้อยกว่าเบ็ด 100,000 อีกอ่ะโอ้โหคอมโบแทบตายนะ จะได้เล่นฟรีเกมไหมทุกคน ผมว่าแม่งยากนะ ยากเลยแหละ10ไปดิโอ้โห ลดน้อยถอยไปเรื่อยนะทุกคนนะ ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยทุกคนผมไปนอกรอบมามันก็อย่างเงี้ยนะ แล้วสไตล์เนี้ยทุกคน งองแงงงองแงงอยู่แบบนี้นะ โอ้โห ไม่รู้จะเล่นอะไรให้มันแจกอะ ยากมากนะทุกคน มาดิ โอ้ถ้าจะแย่แล้วอะ แย่แล้วสถานการณ์แย่แล้ว สถานการณ์แย่แล้วเหลือ 4M สุดท้ายแล้ว ปรับความเร็วลงหน่อยดีกว่าทุกคน เผื่อมันจะนี่นะ ประมาณ10หมุน10กว่าหมุนนะทุกคนสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ยเอาดิเข้าดิ เข้าเลยเข้าเลย เข้าก่อน โอ้โหอะไรวะ โอกาสของข้า ผ่านไปแล้ว แล้วก็จะไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่าเนี่ย นับถอยหลังแล้วทุกคน โอ้700,000เจได้ไหมโอ้โห เอ้ย หมดสุดท้ายโอเครู้เรื่องโอ้ย อ่ะ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุน 14M 15M ของเรานะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับโดยที่ ไม่ขึ้นเลยนะทุกคนนะเล่นไม่ขึ้นเลยนะเล่นไม่ขึ้นจาก10กว่า M เลยนะมีแต่ลดลงไปเรื่อยนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะ เล่นยากนะทุกคนนะที่จะทำกำไรผมไม่แน่ใจว่า เกมไหนมันเป็นช่วงหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะก็มา ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่รอคอยโค้ดวันนี้นะครับผมวันพุธนะทุกคนนะก็โค้ดผมก็จะขึ้นให้ตามนี้นะครับพร้อมกับวันหมดอายุนะฮะผม ก็เอาไปเติมกันได้นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะลองเล่นเกม ดัมมี่แลนด์ นะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เฉพาะระบบ Android นะทุกคนนะiOS ไม่มีนะทุกคนย้ำนะ iOS ไม่มีนะหลายคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วล่ะนะทุกคนแต่ ผมยังขำตัวเองไม่หายเลยนะทุกคน ความเข้าใจผิดของตัวเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า